มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาร่วมสนทนากับหน่วยงานในจังหวัดเชียงใหม่เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้ประสบการณ์ในสภากาแฟเวียงเจ็ดริน กรมกิจการเด็กและเยาวชนจัดโครงการฝึกอบรมพัฒนาบุคลากรศูนย์ประชาบดี 1300 สู่ความเป็นมืออาชีพรุ่นที่ 2 ที่โรงแรมเชียงใหม่ออคิดจังหวัดเชียงใหม่ สำนักงานพัฒนาพิงคนครเฉลิมฉลองปีแห่งการสมโภช 60 รอบนักษัตร 720 ปีเมืองเชียงใหม่จัดปั่นจักรยานไหว้สาพระยามังรายและเปิดตัวหนังสือเส้นทางสู่การเรียนรู้ประวัติศาสตร์ ผู้ประกอบการท่องเที่ยว 4 จังหวัดภาคเหนือเข้าร่วมการพัฒนาธุรกิจลองสเตย์รองรับกลุ่มผู้พำนักระยะยาวชาวต่างชาติ เจ้าหน้าที่นำป้ายไวนิลแจ้งเตือนนักท่องเที่ยวหลังเกิดเสียงวิจารณ์นักท่องเที่ยวจีนถ่ายภาพที่ไม่เหมาะสมที่บริเวณประตูท่าแพ สวัสดีค่ะติดตามข่าวสารในรอบวันกับข่าวท้องถิ่นนะคะวันพุธที่ 16 มีนาคม 2559 ค่ะติดตามข่าวสารเช่นเคยนะคะคุณผู้ชมเริ่มต้นกันด้วยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาค่ะได้ร่วมกับจังหวัดเชียงใหม่และก็หลายหน่วยงานนะคะเช้านี้ร่วมสนทนากันค่ะกับกิจกรรมสภากาแฟเวียงเจ็ดลินนั่นเองค่ะที่สนามหน้าอาคารในมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาตำบลสุเทพอำเภอเมืองเชียงใหม่นายประวินชำนิประสาทผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่พร้อมด้วยนางมนสุดาชำนิประสาทนายกเหล่ากาชาดจังหวัดเชียงใหม่เดินทางมาร่วมสนทนาสภากาแฟประจำเดือนมีนาคม 2559 สภากาแฟเวียงเจ็ดรินครั้งที่ 3 โดยได้รับการต้อนรับจากรองศาสตราจารย์ดร.นำยุทธสงธนาพิทักษ์อธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาคณะผู้บริหารคณาจารย์ของสถาบันและมีหัวหน้าส่วนราชการร่วมเป็นจำนวนมากค่ะ นอกจากนี้นะคะก็มีการจัดโต๊ะวิชาการเทคโนโลยีนวัตกรรมและบริการของหน่วยงานพร้อมสนทนารับฟังสาระที่น่าสนใจอาทิกิจกรรมครั้งนี้เป็นการสื่อสารความรู้อย่างไม่เป็นทางการค่ะซึ่งเป็นสถาบันอุดมศึกษาที่มุ่งการศึกษาชุมชนไปสู่นานาชาติและทั่วโลกใช้ภูมิปัญญากับองค์ความรู้สร้างนวัตกรรมคิดค้นพัฒนาอาหารเพื่อโภชนาการของชุมชนทั้งนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ก็ได้กล่าวว่าผลงานของสถาบันการศึกษาช่วยให้ผลสำเร็จในการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควันกระตุ้นให้ประชาชนให้ความร่วมมืออย่างจริงจังและต่อเนื่องต่อด้วยดร.นิออนสิริมงคลเลิศสกุลจากคณะวิศวกรรมศาสตร์ค่ะได้แนะนำแอปใหม่ในการตรวจวัดชี้จุดฮอตสปอตนะคะที่แสดงผลได้อย่างแม่นยำภายใน 5 นาทีนอกจากนี้ยังมีการสนทนาเกี่ยวกับ ส่วนราชการต่างๆด้วยนะคะได้ร่วมสนทนาในครั้งนี้ค่ะด้านรองศาสตราจารย์ดร.นำยุทธ สงธนาพิทักษ์อธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาก็ได้กล่าวถึงความเป็นมาที่สถาบันเป็นเจ้าภาพสภากาแฟในครั้งนี้และครั้งต่อไปในเดือนเมษายนก็จะเป็นทางปศุสัตว์เชียงใหม่นะคะเป็นเจ้าภาพในการจัดกิจกรรมต่อไปค่ะ
บริหารทั้งหลายที่อยู่ในเวียงเจ็ดลินนะครับ ได้ริเริ่มกันขึ้นมาสักระยะหนึ่งแล้วหลายปีนะฮะ แล้วก็คราวนี้ก็เป็นเดือนนี้เนี่ยก็เป็นโอกาสที่ราชมงคลล้านนาได้เป็นเจ้าภาพในการจัดนะครับ เพราะฉะนั้นการจัดนั้นเนี่ยก็จะมุ่งเน้นไปหลาย ๆ ประเด็นด้วยกัน หรือจะเรียกว่าวัตถุประสงค์ก็ไม่ผิดนะครับ อันแรกก็คือว่า ได้เปิดโอกาสให้มีการพบปะพูดคุยกันในระดับผู้บริหารของเวียงเจ็ดลิน ซึ่งเป็นสมาชิก ที่มีอยู่นะครับ การพูดคุยนั้นเนี่ยก็จะครอบคลุมไปจนถึงว่าภารกิจของแต่ละที่เนี่ยมีอะไรบ้างที่เป็นเรื่องที่น่าสนใจ และกิจกรรมที่จะจัดในช่วงระยะเวลาจากนี้ไปเนี่ยอย่างน้อยสุดก็ในรอบเดือนหรือจะเลยกว่านั้นก็ไม่เป็นไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ค่ะต่อกันที่กรมกิจการเด็กและเยาวชนนะคะจัดโครงการฝึกอบรมพัฒนาบุคลากรศูนย์ประชาบดี 1300 เพื่อนำไปสู่การเป็นมืออาชีพรุ่นที่ 2 ที่โรงแรมเชียงใหม่ออคิดจังหวัดเชียงใหม่ค่ะเช้านี้ที่โรงแรมเชียงใหม่ออคิดนางนภาเศรษฐกรอธิบดีกรมกิจการเด็กและเยาวชนเป็นประธานในการเปิดโครงการฝึกอบรมพัฒนาบุคลากรศูนย์ประชาบดี 1300 สู่ความเป็นมืออาชีพรุ่นที่ 2โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ความรู้เกี่ยวกับทักษะและกระบวนการให้คำแนะนำปรึกษาที่เกี่ยวข้องในการปฏิบัติงานในสถานการณ์ต่างๆโดยใช้วิธีการบรรยายและฝึกภาคปฏิบัติทั้งนี้เพื่อให้เจ้าหน้าที่สามารถให้ความช่วยเหลือผู้ประสบปัญหาทางสังคมได้อย่างถูกต้องเหมาะสมและสามารถช่วยเหลือผู้ประสบปัญหาทางสังคมให้ดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างเป็นปกติสุขนอกจากนี้ยังเป็นการส่งเสริมให้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างเจ้าหน้าที่บ้านพักเด็กและครอบครัวและเจ้าหน้าที่ศูนย์ประชาบดี 1300 เพื่อพัฒนางานด้านการให้บริการให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อผู้รับบริการนางนภาเศรษฐกรอธิบดีกรมกิจการเด็กและเยาวชนเปิดเผยว่าปัจจุบันปัญหาทางสังคมได้ทวีความรุนแรงและซับซ้อนมากยิ่งขึ้นทั้งปัญหาครอบครัวและปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเด็กและเยาวชนกรมกิจการเด็กและเยาวชนเป็นหน่วยงานที่ให้ความช่วยเหลือผู้ประสบปัญหาทางสังคมโดยให้คำแนะนำปรึกษาทางโทรศัพท์ตลอดจนจัดให้มีที่พักชั่วคราวตลอด 24 ชั่วโมงทำให้ผู้ประสบปัญหามีทางเลือกสามารถตัดสินใจแก้ไขปัญหาและช่วยเหลือตนเองได้ดังนั้นจึงจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องพัฒนาบุคลากรของบ้านพักเด็กและครอบครัวรวมถึงเจ้าหน้าที่ศูนย์ประชาบดี 1300 ให้ได้รับความรู้และพัฒนาทักษะในการปฏิบัติงานค่ะ ค่ะถือว่าเป็นกำลังสำคัญนะคะเด็กและก็เยาวชนในปัจจุบันนี้ค่ะเราจะพบว่ามีปัญหาเกิดขึ้นบ่อยครั้งนะคะอีกหนึ่งหน่วยงานที่จะเข้ามาให้ความช่วยเหลือค่ะเด็กและเยาวชนที่ได้รับผลกระทบจากปัญหาสังคมนะคะนั่นก็คือศูนย์ประชาบดีค่ะหมายเลขโทรศัพท์ติดต่อด่วนได้ที่1300นั่นเองนะคะต่อกันที่สำนักงานพัฒนาพิงคนครองค์การมหาชนค่ะได้ร่วมเฉลิมฉลองปีแห่งการสมโภช60 รอบนักษัตริย์ 720 ปีเมืองเชียงใหม่ด้วยการจัดกิจกรรมปั่นจักรยานไหว้สาพระยามังลายค่ะพร้อมกับเปิดตัวหนังสือนะคะเส้นทางจักรยานสู่แหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ค่ะที่ห้องประชุมศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่นางประกายแก้วรุ่งเรืองศรีฝ่ายประชาสัมพันธ์เชียงใหม่ไนท์ซาฟารีได้กล่าวถึงกิจกรรมของทางสำนักงานพัฒนาพิงคนครองค์การมหาชนร่วมเฉลิมฉลองปีแห่งการสมโภช60 รอบนักษัตริย์ 720 ปีเมืองเชียงใหม่โดยได้จัดทำโครงการปั่นจักรยานท่องเที่ยวย้อนรอยประวัติศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่เพื่อเผยแพร่ประชาสัมพันธ์สถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ของจังหวัดเชียงใหม่ให้เป็นที่รู้จักแก่นักท่องเที่ยวรวมทั้งส่งเสริมและสนับสนุนการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ในรูปแบบการปั่นจักรยานซึ่งในปัจจุบันกระแสความนิยมในการปั่นจักรยานนับว่ามีผู้สนใจเพิ่มมากขึ้นอันเป็นการส่งเสริมการออกกำลังกายลดการใช้พลังงานและเพิ่มทางเลือกการท่องเที่ยวในรูปแบบ Culture and Eco Tourism อีกด้วยค่ะโครงการปั่นจักรยานท่องเที่ยวย้อนรอยประวัติศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ได้จัดทำหนังสือเส้นทางจักรยานสู่แหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ในเชียงใหม่จำนวน 3 เล่ม เล่มละ 1,000 ฉบับโดยแต่ละเล่มประกอบด้วยเส้นทางจักรยานที่เป็นสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ของเชียงใหม่จำนวน 10 เส้นทางซึ่งเขียนและรวบรวมจากการลงพื้นที่ปั่นจริงของรองศาสตราจารย์สมโชติ อ๋องสกุลกรรมการบริหารหลักสูตรสาขาวิชาล้านนาศึกษาคณะมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะซึ่งในขณะนี้ได้ดำเนินการจัดพิมพ์หนังสือเล่มที่ 1 แล้ว และเตรียมที่จะเปิดตัวหนังสือดังกล่าวในวันอาทิตย์ที่ 20 มีนาคมนี้กิจกรรมในวันอาทิตย์ที่ 20 มีนาคมนี้นะคะจัดขึ้นตั้งแต่เวลา 6:30 น.ถึง 10:30 น.ค่ะโดยจะปั่นจักรยานไหว้สาพระยามังลายเป็นผู้สร้างเมืองเชียงใหม่อันเป็นหนึ่งในเส้นทางปั่นจักรยานในหนังสือเล่มที่ 1 โดยเริ่มจากลานอนุสาวรีย์สามกษัตริย์ไปวัดเชียงมั่นวัดพระเจ้ามังรายหออารักษ์มังรายรวมระยะทางประมาณ 4 กิโลเมตรค่ะซึ่งเป็นการปั่นในเชิงท่องเที่ยวจึงอยากจะขอเชิญชวนผู้ที่สนใจนะคะร่วมกิจกรรมได้ในวันอาทิตย์ที่ 10 มีนาคมนี้ค่ะ ค่ะสำหรับหนังสือที่ตีพิมพ์นะคะเป็นหนังสือเกี่ยวกับเส้นทางการท่องเที่ยวย้อนรอยประวัติศาสตร์ของเมืองเชียงใหม่ค่ะก็จะมอบให้กับผู้ที่ลงทะเบียน100ท่านแรกนะคะที่ไปร่วมกิจกรรมในวันอาทิตย์ที่ 10 มีนาคมที่จะถึงนี้ค่ะกิจกรรมจัดขึ้นตั้งแต่ 6 โมงเช้านะคะไปจนถึง 10:30 น.นั่นเองค่ะต่อกันที่ผู้ประกอบการการท่องเที่ยว 4 จังหวัดภาคเหนือได้เข้าร่วมการพัฒนาธุรกิจแบบ Long Stay นะคะรองรับกลุ่มผู้พำนักในระยะยาวค่ะโดยเฉพาะชาวต่างชาติที่เดินทางเข้ามาพำนักในระยะยาวในพื้นที่ภาคเหนือเป็นจำนวนมากในขณะนี้ค่ะที่ห้องเชียงแสนอาคารศูนย์ประชุมนานาชาติคุ้มคำคุ้มขันโตกอำเภอเมืองเชียงใหม่นายมนตรีปิยากูลท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธานเปิดการสัมมนาการพัฒนาธุรกิจลองสเตย์ภาคเหนือรองรับกลุ่มผู้พำนักระยะยาวนานาชาติโดยความร่วมมือของกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบน1และหอการค้าเชียงใหม่รวมทั้งศูนย์วิจัยและพัฒนาการท่องเที่ยวสถาบันวิจัยสังคมมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ซึ่งได้รับเกียรติจากกงสุลใหญ่ญี่ปุ่นประจำนครเชียงใหม่ร่วมเป็นเกียรติเพื่อประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวของภาคเหนือตอนบน1โดยมีผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยวค่ะจากผู้ประกอบการจังหวัดลำพูนแม่ฮ่องสอนลำปางและจังหวัดเชียงใหม่ร่วมเป็นจำนวนมากนะคะทั้งนี้เพื่อสร้างความเข้าใจแก่ผู้ประกอบการในพื้นที่ด้านการตลาดท่องเที่ยวแบบ long stay ที่จะแสดงให้เห็นถึงศักยภาพด้านการเป็นฮับท่องเที่ยวธุรกิจบริการด้านสุขภาพแก่ผู้สูงอายุนานาชาติที่มาพำนักอยู่ใน4ภูมิภาคระยะยาวให้นำไปสู่การเป็นศูนย์กลางธุรกิจ long stay ของประเทศไทยที่พร้อมรองรับนักท่องเที่ยวที่มีศักยภาพในหลายภูมิภาคทั่วโลกค่ะ ค่ะถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญนะคะกับการรองรับนักท่องเที่ยวที่มาพำนักเป็นระยะยาวค่ะโดยเฉพาะในวัยเกษียณอายุราชการนะคะคุณผู้ชมก็มักจะเดินทางมาท่องเที่ยวแล้วก็พักเป็นเวลายาวนานค่ะในประเทศไทยของเรานะคะจะมีหลายจังหวัดโดยเฉพาะจังหวัดเชียงใหม่ที่เป็นอีกหนึ่งจังหวัดมีแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติแล้วก็มีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายนะคะเป็นอีกหนึ่ง อย่างที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามามากยิ่งขึ้นค่ะปัจจุบันนี้โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวชาวจีนค่ะคุณผู้ชมซึ่งในทุกๆปีนะคะก็มีจำนวนที่เพิ่มมากขึ้นโดยเฉพาะในปีนี้ค่ะก็มีนักท่องเที่ยวชาวจีนเดินทางมาท่องเที่ยวในจังหวัดเชียงใหม่เพิ่มสูงมากเช่นเดียวกันนะคะล่าสุดค่ะหลังมี ภาพนะคะปรากฏทางโซเชียลเน็ตเวิร์กค่ะก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันนะคะเกี่ยวกับนักท่องเที่ยวชาวจีนค่ะซึ่งเป็นผู้หญิงนะคะได้ไปถ่ายภาพที่บริเวณข่วงประตูท่าแพแล้วก็มีการทำท่าทางที่ไม่เหมาะสมค่ะจึงเกิดเป็นเสียงวิพากษ์วิจารณ์ค่ะ กรณีที่นักท่องเที่ยวชาวจีน2คนนะคะได้โพสต์ท่าถ่ายภาพบริเวณข่วงประตูท่าแพค่ะในท่าเท้าชี้ฟ้านะคะแล้วก็ท่าโยคะต่างๆทำให้เกิดกรณีความไม่พอใจค่ะว่าท่าทางดังกล่าวไม่เหมาะสมไม่เคารพสถานที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจและทหารนะคะที่ประจำการอยู่ที่บริเวณข่วงประตูท่าแพบอกว่าเหตุการณ์นี้นักท่องเที่ยวชาวจีน2คนค่ะได้มีการพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ไปแล้วนะคะเจ้าหน้าที่ได้มีการตักเตือนพร้อมกับห้ามปรามไม่ให้ทำท่าทางดังกล่าวแล้วค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 14 มีนาคมที่ผ่านมานะคะเจ้าหน้าที่ได้มีการนำป้ายไวนิลค่ะไปติดไว้บริเวณของประตูท่าแพนะคะโดยเขียนข้อความว่าพื้นที่นี้เป็นโบราณสถานและราชพัสดุห้ามบุกรุกและทำลายค่ะติดไว้ทางเข้าด้านทิศตะวันออก1ป้ายแล้วก็ติดกำแพงอีก1ป้ายนะคะรวมไปถึงด้าน หลังประตูท่าแพอีก1ป้ายค่ะซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจและทหารก็ตั้งข้อสงสัยนะคะว่าทำไมไม่เขียนข้อความเป็นภาษาจีนหรือว่าภาษาอังกฤษเนื่องจากนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาถ่ายภาพส่วนใหญ่ก็เป็นชาวต่างชาติค่ะในขณะนี้ก็มีนักท่องเที่ยวชาวจีนนะคะถือว่าเป็นนักท่องเที่ยวที่มีจำนวนมากเป็นอันดับหนึ่งค่ะบริเวณขวงประตูท่าแพเป็นโบราณสถานสำคัญของชาวเชียงใหม่ที่ประชาชนชาวเชียงใหม่เองให้ความเคารพนับถือในอดีตได้ใช้เป็นลานกิจกรรมที่สำคัญต่างๆถือเป็นประตูและกำแพงเมืองโบราณสำคัญทางทิศตะวันออกและกิจกรรมในทุกๆปีนะคะในช่วงสงกรานต์ที่จะมาถึงนี้ประตูท่าแพก็เป็น อีกหนึ่งสถานที่ที่สำคัญค่ะใช้เป็นเส้นทางผ่านของขบวนอัญเชิญพระพุทธสิหิงค์นะคะซึ่งเป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของชาวเชียงใหม่ค่ะรวมไปถึงอีกหลายกิจกรรมที่สำคัญนะคะซึ่งประตูท่าแพแห่งนี้ชาวบ้านให้ความสำคัญเสมือนศาสนสถานแห่งหนึ่งซึ่งในอดีตใครที่จะเข้าออกประตูทั้ง4ทิศก็จะยกมือไหว้เพื่อแสดงความเคารพต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์และดวงวิญญาณของบรรพบุรุษที่ปกปักรักษาเมืองเพื่อความเป็นสิริมงคลนั่นเองค่ะ ค่ะอีกมุมมองหนึ่งก็อาจจะเกิดจากความผิดพลาดนะคะของผู้ที่ทำป้ายไปติดตั้งไว้บริเวณนั้นค่ะซึ่งป้ายดังกล่าวก็เป็นป้ายที่เขียนข้อความภาษาไทยนะคะก็อาจจะไม่ชัดเจนแล้วก็อาจจะไม่เป็นที่เข้าใจสำหรับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติค่ะอย่างไรก็ตามหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ต้องรีบไปแก้ไขข้อความนะคะอาจจะมีหลายภาษาเนื่องจากว่าจังหวัดของเรามีนักท่องเที่ยวหลากหลายชาติค่ะเข้ามาเที่ยวเป็นจำนวนมากแล้วก็ประตูท่าแพถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่สำคัญแล้วก็ฮิตมากเลยทีเดียวนะคะนักท่องเที่ยวชาติไหนที่มาเที่ยวก็ต้องได้ไปเซลฟี่กันบริเวณประตูท่าแพนะคะดังนั้นก็ต้อง ประชาสัมพันธ์ไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ต้องมีการเพิ่มเติมนะคะข้อความเป็นภาษาอังกฤษหรือว่าภาษาจีนเข้าไปด้วยนะคะเพื่อที่นักท่องเที่ยวจะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นค่ะถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของชาวเชียงใหม่นะคะบางครั้งก็อาจจะเป็นเพราะความไม่เข้าใจหรือว่าเข้าใจไม่ตรงกันค่ะคุณผู้ชมจึงทำให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นนะคะทั้งหมดนี้คือประเด็นข่าวสารในข่าวท้องถิ่นวันนี้ค่ะติดตามข่าวสารได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะสำหรับวันนี้ดิฉันสมัชยานอล่าพร้อมทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ